ก็เลยไปกด
ปั่นแฟนพี่ทำไม
แบบว่ากลัวไงแบบว่าตกใจ
เมื่อกี้อุตส่าห์บอกนี้หรือเดทนี้หรือเดทเน็ตก็เงียบอ่ะเดทไม่ช่วยอ่ะ
ไม่
อะไรหมูอ่ะพี่นี่เรียกหมูอ่ะ
ไม่ใช่พี่ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
โอ้ย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดินไม่ถูก
โอ้ยงงไปหมด
งานสวดพระอภิธรรมศพคุณนงเป็นคืนที่2ค่ะทีมข่าวได้เจอกับสามีของคุณนงนะคะนายชวลิตเอี่ยมรักษาอายุ67
อ๋ออันนี้ตันเหรอ
ถิ่นตำบลดอนทรายจริงๆก็ไม่ได้ร้อนต้องมายิงกันตายไม่ลักษณะแบบนี้มาก่อนยอมรับว่าโกรธน้องชายมากที่มายิงภรรยาจนเสียชีวิต การช่วยเหลือเรื่องคดีแต่ครั้งนี้ก็เลยกลัวคนก่อเหตุผิดคดี
กดถ้าวิ่งไปใกล้ๆศพมันจะมีคำว่า report มีปะ มีคำว่า report ขึ้นมาก็กดเลย
งง ขวดน้ำทำไมเสียบแล้วไม่เห็น
อ่ะกดให้เขาเจอ
ไม่โยกพอโยกเสียบเสร็จปุ๊บพอมันเต็มใช่ไหมโยกต้องเป็นดึงออกนะ
กดอีกครั้งหนึ่ง
ต้องกดอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะดึงสลักออก
ตาย
อ๋อ
ฟูคือกรใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ฉันเจอกรตายก็ตอนพี่นี้ถามว่ากด report ตรงไหนก็เลยจะวิ่งมากดให้แล้วก็เจอตายอยู่ห้องที่กดปุ่ม emergency อ่ะ
ตัวทำไมตัวไม่เห็นปุ่ม report อ่ะ
เขาอยู่ห้องวงจรปิดเขาเห็นศพ
อ๋อ
โอ้โห
ศพใครวงเหรอ
ตัวน่าสงสัย
แต่ว่าปูเพิ่งออกจากห้องวงจรปิดนะ เดี๋ยวก่อนปูเพิ่งออกจากห้องวงจรปิดนะพี่นี้ ปูเพิ่งออกจากห้องวงจรปิดนะพี่นี้ แต่ปูไม่เจอปูไม่เจอศพวง
ไม่จานมันมี จานเข้าเป็นห้องกล้องป่ะเนี่ย
มีหลายห้องเหรอ
มันมีห้องกล้องห้องเช็คชีพจรแล้วก็ห้องแอดมินด้วยนะ
กล้อง
ไม่หลายห้องเชี่ย
ไม่อาจารย์เข้าห้องแล้วมันเป็นกราฟหรือเปล่าวะมันเป็นกราฟชีพจรเปล่า
ไม่ใช่
พี่มันพี่ไวเนส
ไม่ใช่
พี่เนทใช่ไหมโอเคพี่เนทไป
ไม่ใช่พี่ กูว่าพี่นี้แหละ แม่งโวยกูแล้ว
ไม่รู้แล้วว่ะ
ตอนอะไรกูบอกว่า
กำลังเบอร์
ปิดไม่เห็นตัวเลย
เอาละ ไม่รู้ใคร
หลังจากมีหลายห้อง
ไม่
รู้แล้วว่ะ
เฮ้ย โอ้โห
เราก็ไม่รู้ว่า
ใครโหวตฉันอ่ะเจอรี่เธอโหวตฉันได้ยังไงอ่ะ
ให้ทุกแก่ท่านนั้นถึงตัว
โอ้โห
กูเปิดแมป
ที่นี่ที่ไหนวะเอาอีกแล้วทุกที่ทุกที่แบบเปิดมาปุ๊บต้องงงว่าที่นี่ที่ไหน
เออ
quest อี Wi-Fi พี่เนททำขาดยังไงอะ
นี่เมื่อกี้พี่ไปลอง test ให้มากูเสียสละชีวิตเลยนะ
เองอะป๊อ
สับสวิตช์ลงแล้วรอ cooldown มันจะมีเวลาบอกอยู่ พอเวลาหมดปุ๊บเราค่อยสับสวิตช์ขึ้น สับสวิตช์ลงแล้วใช่ไหม
อันที่มันอยู่ในห้อง commu
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องพี่เปิดมือถือลองอยู่เมื่อกี้ พี่เปิดมือถือลองอยู่เมื่อกี้
เกิดอะไรฮัลโหล
ฉันว่านะ
พี่นี้เขาโดนโหวตออกลูก
พี่นีตายไปตั้งนานพี่นีโดนโหวต
พี่นีโดนโหวตไปเมื่อกี้
กลุ่มไหมเนี่ย
อีหวานกับอีหยกปะเนี่ย
โอ้โหโทษทีไม่ใช่หนู
แล้วหยกกดทำไม
หนูสงสัยเฉยๆว่าน่าจะเป็น
ไม่ต้องสงสัยอะโหวตเลย
โหวตเลยหยก
ไม่สงสัยนะโหวตเลย
หยกสงสัยเยอะเหลือเกิน
ฟังหนูก่อน
พี่หยกโหวตเร็วจะโหวตคนอื่นจะโหวตตัวเองเลือกเอา
จบแล้วจบแล้วดูดิคนเรามันอาภัพขนาดไหนอะคือเป็นเอเจน
อย่าเด้นี่มันคู่ดูโอ
ดูดิดูดิสองคน
พี่ปุ้มเป็นบ่อยมากเลย
เมื่อกี้เดินไประหว่างพี่ปุ้มกับพี่เนทดีนะพี่หยกกดอีเมล
นี่กูจะเล่าอะไรฟัง
เป็นครั้งนี้ไม่ได้
ไม่งั้นก็ต้องโดนอะไรสักคนเลย
กันเอง
กูบอกเลยให้นี่กูเล่าอะไรฟังนี่เมื่อกี้กูเป็นห่วงพี่เนทเฮ้ยไอ้เหี้ยเขาใช้ Wi-Fi ยังไงวะกูก็เปิดมือถือนะฮะกด Among Us เข้าโหมด free to play เพื่อที่จะมาลอง test เล่นเย็ดแม่เขาปาดกูคากล้องเลยเหี้ย
ปาเสร็จ
วอ
พ่อ
สิ่งนี้
มุดท่อ
สิ่งนี้เนทก็เคยฉันก็เคยทำกับเนทมาว่ะ
คือผมก็อุตส่าห์แบบหาข้อมูลให้เนอะว่าแม่งจะทำยังไงโอ้โหเรียบร้อย
ว่าจะขึ้นห้อง
พี่